สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาพบกับครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่เราเรียนในเรื่องของการหาหรมในรูปแบบต่างๆไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการหาหรมแบบหาตัวหารร่วม หรือการหาหรม แบบการแยกตัวประกอบ แล้วก็อีกหนึ่งวิธีก็คือการหาหรมแบบหารสั้นนะคะ นักเรียนก็จะรู้ว่าในแต่ละวิธีนะคะ มีข้อดีข้อด้อยแตกต่างกันนะคะ วิธีการหาหรมที่เรามักใช้นะคะ เรามักใช้ก็คือการหาหรมแบบหารสั้นนะคะ เหตุผลที่เขาใช้การหาหรมแบบหารสั้น ก็เพราะว่ามันง่ายรวดเร็วนะคะ และได้คำตอบ ที่ค่อนข้างจะถูกต้องนะคะ ถ้านักเรียนหารถูกนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการแก้โจทย์ปัญหาหรือในเรื่องที่ครูกำลังจะสอนวันนี้ ครูจะใช้การหาหรมแบบหารสั้นนะคะ มาช่วยในการแก้ปัญหา นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังทำไม่คล่อง นักเรียนย้อนกลับไปดูคลิปที่ครูเคยอธิบายไว้แล้วนะคะ ดูอีกครั้งหนึ่งว่ามีวิธีการหาอย่างไรนะคะทีนี้เรามาเริ่มต้นกับ คลิปนี้กันนะคะ คลิปนี้นะคะครูจะใช้ การหาหรมเข้ามาช่วยในการแก้โจทย์ปัญหาต่างๆนะคะ โดยเริ่มอันแรกนะคะ คือการหาจำนวนนับที่มากที่สุด ที่นำไปหารจำนวนนับนั้นแล้วเหลือเศษ จากที่เราเรียนผ่านมา การหาหรมคือจำนวนนับที่หารจำนวนนับนั้นๆได้ลงตัว เมื่อลงตัวมันจะไม่มีเศษ แล้วทีนี้พอโจทย์ต้องการหาจำนวนนับที่มากที่สุด ที่นำไปหารจำนวนนับนั้นๆแล้วเหลือเศษ มันจะมีวิธีการหาอย่างไรนะคะ นี้เรามาดูวิธีกัน นะคะ วิธีการทำก็คือ ให้นักเรียนนะคะ ให้นักเรียน นำจำนวนนับที่เราต้องการหา นะคะนำจำนวนนับที่เราต้องการหา ไปทำอะไรคะ ไปลบเศษออกก่อนนะคะ ไปลบเศษออกก่อน แล้วค่อยนำผลลบนั้นไปหาหรม อีกหนึ่งครั้งนะคะ ถ้าในโจทย์หรือในข้อที่นักเรียนจะทำนั้น เขาต้องการให้นักเรียนหาจำนวนนับที่มากที่สุดนะคะ ที่มากที่สุด เมื่อนำไปหารจำนวนนับนั้นๆแล้วเหลือเศษ วิธีการทำก็คือให้นักเรียนไปลบเศษออก มีเศษเท่าไหร่ลบเศษออกนะคะ แล้วนำผลลบที่ได้ไปหาหรม เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ เราจะได้เข้าใจเพิ่มมากขึ้น ตัวอย่างแรกนะคะ ให้เราหาจำนวนนับที่มากที่สุดนักเรียนดูนะคะ มันจะมีคำนี้มาเกี่ยวข้องก็คือจำนวนนับที่มากที่สุด เมื่อนำไปหาร 48 63 และ 108 แล้วเหลือเศษ 3 นะคะ เป็นการเหลือเศษ 3 ที่เท่ากัน คือมีจำนวนนับ 1 ตัว เมื่อเอาไปหาร 48 ก็จะเหลือเศษ 3 จำนวนนับตัวเดิม เมื่อเอาไปหาร 63 ก็จะเหลือเศษ 3 จำนวนนับตัวเดิมเอาไปหาร 108 แล้วก็จะเหลือเศษ 3 เหมือนกันนะคะ วิธีการทำก็คือ ให้เรานำจำนวนนับแต่ละตัวนำจำนวนนับแต่ละตัวค่ะ ไปลบเศษออก เศษในที่นี้คือเลข 3 ดังนั้นเราจึงนำ 48 ไปลบ 3 เหลือ 45 นะคะ เอา 63 ไปลบ 3 เหลือ 60 และนำ 108 ไปลบ 3 เหลือ 105 จากนั้นให้นำ 45 นะคะ ให้นำ 45 60 และ 105 ไปหาหรมนะคะ เอาผลลบที่เราได้นะคะ เอาผลลบที่เราได้ไปหาหรมนะคะทีนี้ครูบอกแล้วว่าในที่นี้วันนี้ครูจะใช้การหาหรมแบบหารสั้นนะคะ เพราะว่ามันง่ายนะคะ แล้วก็คิดได้รวดเร็ว เราจะหาจำนวนนับอะไรมาหาร 45 60 และ 105 ได้ลงตัว จำนวนนับนั้นควรเป็นเลขอะไรดีคะ ถ้าใครมองออกนะคะ เราจะใช้ 5 เหตุผลที่เราใช้ 5 เพราะอะไร เพราะเห็นไหมคะว่าเลขทุกตัวมันลงท้ายด้วย 0 กับลงท้ายด้วย 5 เลขอะไรก็ตามที่ลงท้ายด้วย 0 และลงท้ายด้วย 5 5 จะหารลงตัวเสมอ ดังนั้นครูจึงเอา 5 มาหารนะคะ 5 หาร 45 ได้ โทษนะคะ โทษนะคะ อ้าว มันลั่นไปนะคะ อีกครั้งหนึ่ง นำ 5 ไปหาร หาร 45 นะคะ 5 หาร 45 ได้ 9 5 หาร 60 ได้ 12 แล้วก็ 5 หาร 105 ได้ 21 มันยังสามารถหาได้ไหมคะ หาได้นะคะ เราเอาเลข 3 มาหารต่อนะคะ 3 ไปหาร 9 ได้ 3 ครั้ง 3 ไปหาร 12 ได้ 4 และ 3 หาร 21 ได้ 7 นะคะ เหลือผลหารเป็น 3 4 7 มีอะไรมาหารได้ไหมคะ ไม่มีแล้วหยุดนะคะ เพราะฉะนั้นหรมที่ได้คืออะไรคะ หรมที่ได้ก็คือเอาเลขที่อยู่ข้างหน้านี้มาคูณกัน หรมที่ได้นะคะ เป็นหรมของ 45 60 และ 105 เพราะเราเอาเลขเหล่านี้มาหานะ เพราะฉะนั้นหรมตอบคือ 15 แต่โจทย์ต้องการให้เราหาว่าจำนวนนับอะไรนะคะ ที่เอาไปหาร 48 63 และ 108 แล้วเหลือเศษ 3 จำนวนนับนั้นก็คืออะไรคะจำนวนนับนั้นก็คือ 15 ย้อนคำถามนะคะ โจทย์ต้องการจำนวนนับที่มากที่สุด เมื่อนำไปหาร 48 63 แล้วก็ 108 แล้วมันเหลือเศษ 3 นั่นคือเลข 15 เราอยากรู้ว่าคำตอบของเรามันถูกไหมนะคะ นักเรียนก็นำ 15 ค่ะ ไปหาร 48 15 หาร 48 ได้กี่ครั้ง ได้ 3 ครั้งเหลือเศษ 3 ถูกไหมคะ 15 ไปหาร 63 ได้กี่ครั้งคะ ได้ 4 ครั้ง เหลือเศษ 3 เหมือนกัน เพราะ 15 คูณ 4 ได้ 60 ใช่ไหมคะ เหลือเศษ 3 15 ไปหาร 108 ได้กี่ครั้งคะ ได้ 7 ครั้ง เพราะ 15 คูณ 7 ได้ 105 เหลือเศษ 3 เห็นไหมคะว่าเลขตัวเดียวกันเมื่อเอาไปหาร เห็นไหมคะ หารทุกตัวนี้ มันจะเหลือเศษ 3 เท่ากัน มาดูอีกนะคะ ตัวอย่างนี้ค่ะ ให้เราหาจำนวนนับที่มากที่สุดนะคะ เมื่อนำไปหาร 82 107 แล้วก็ 132 แล้วเหลือเศษคือ 7 ค่ะ วิธีการทำก็คืออะไรคะ ก็คือเอาทุกตัว เอาจำนวนนับทุกตัวค่ะ ที่เรามีอยู่ ไปลบกับเศษ เศษของเราคือเลข 7 ดังนั้น 82 ลบ 7 เหลือ 75 ต่อมา 107 ลบ 7 เหลือ 100 และอีกตัวหนึ่งคือ 132 ลบ 7 เหลือ 125 ดังนั้นเราจึงนำผลลบที่ได้นะคะ นำผลลบที่ได้ไปหาหรม ลบก่อน ลบกับเศษก่อน แล้วกลับมาหาหรมนะคะ เพราะนั้น 75 100 กับ 125 เอาไปหาหรม ถ้าใครคิดเลขเยอะๆไม่ได้ เราก็ใช้เลขน้อยๆก่อนนะคะ เลขน้อยๆมันลงท้ายด้วย 5 กับ 0 มันก็คือใช้ 5 ได้เลย ถูกไหมคะ แต่ทีนี้ครูใช้ 5 เหมือนกัน 5 หาร 75 ได้ 15 5 หาร 100 ได้ 20 5 หาร 125 ได้ 25 นะคะมันได้ตัวนี้ได้ 15 ได้ 20 ได้ 25 ยังหารต่อได้ใช่ไหมคะ นั่นคือเลขอะไร เลข 5 หารต่อได้ 5 หาร 15 ได้ 3 หาร 20 ได้ 4 หาร 25 ได้ 5 มีอะไรมาหารได้อีกไหมคะ ไม่ได้แล้วจบ ถามว่าถ้าเรามองออกตั้งแต่แรก เราไม่จำเป็นจะต้องใช้ 5 หารถึง 2 ครั้ง ถูกไหมคะ เราสามารถใช้อะไรหารได้เลย ใช้ 25 หารได้เลย ถูกไหมคะ 25 หาร 75 ได้ 3 ครั้ง 25 หาร 100 ได้ 4 ครั้ง 25 หาร 125 ได้ 5 ครั้ง ผลลัพธ์มันเท่ากันนะคะดังนั้นหรม.ก็คือการเอาเลขข้างหน้านี้นะคะ เลขข้างหน้านี้มาคูณกัน หรม.ของ 75 100 แล้วก็ 125 ได้เท่ากับ 25 ค่ะ ย้อนคำถามนะคะ โจทย์ต้องการหาว่าจำนวนนับที่มากที่สุดเมื่อนำไปหาร 82 107 กับ 132 เนี่ยให้เหลือเศษ 7 ถูกไหมคะ ตัวนั้นคือ 25 ค่ะ เราต้องย้อนคำถามนะคะว่าคำถามคืออะไร โจทย์ต้องการอะไรนะคะ ต่อมาตัวอย่างนี้แตกต่างจาก 2 ตัวอย่างที่ครูให้มาคืออะไรคะ ก็คือเขาบอกว่าให้เราหาจำนวนนับที่มากที่สุด ถ้าเอาไปหาร 48 หาร 120 หาร 144 แล้วเหลือเศษ 2 เหลือเศษ 5 เหลือเศษ 6 ตามลำดับ แปลว่าจำนวนนับ 1 ตัว เอาไปหาร 48 มันต้องเหลือเศษคือ 2 ถูกไหมคะ หาร 48 แล้วจะเหลือ 2 แต่ตัวเดิมจำนวนนับตัวเดิม ถ้าเอาไปหาร 120 มันจะเหลือเศษ 5 และจำนวนนับตัวเดิมเหมือนเดิมนะคะจำนวนนับเดิม เมื่อเอาไปหาร 144 จะเหลือเศษคือ 6 ถูกไหมคะ วิธีการทำไม่ได้แตกต่างกันเลยนะคะ ก็คือการนำจำนวนนับนั้นไปลบกับเศษนะคะ ลบกับเศษ ทีนี้ใครลบใครล่ะ ก็คือเศษใครเศษมันค่ะ นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าเราเอา 48 ไปลบกับใครคะ ลบกับ 2 เพราะว่ามันเหลือเศษ 2 ต่อมาเอา 120 ลบกับใคร100ลบกับ 5 เหลือ 115 ส่วน 144 ต้องลบกับใครคะ ต้องลบกับ 6 เหลือ 138 เห็นไหมคะ ลบเศษใครเศษมันไม่เหมือนเมื่อกี้ เมื่อกี้เศษมันเท่ากัน มันลบด้วยตัวเดียวกัน แต่นี้เศษไม่เท่ากันนะคะ มันก็จะลบเศษใครเศษมัน ดังนั้นให้นำ 46 แล้วก็ 115 138 ไปหาหรม.หรม.ที่ได้ น่าจะใช้อะไรหาร 2 ไม่ได้แน่ๆใช่ไหม เพราะตัวนี้มันเป็นจำนวนคู่ แต่ตัวนี้มันเป็นจำนวนคี่นะคะ เราใช้ 23 ค่ะ 23 หาร 46 ได้ 2 ครั้ง 23 หาร 115 ได้ 5 ครั้ง แล้วก็หาร 100 ผิดไหมเนี่ย ผิดไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ตัวนี้ 23 ตัวนี้ต้องเป็นเท่าไหร่คะ ตัวนี้ต้องเป็น 5 ครั้งใช่ไหม 5 3 15 2 ต้องเป็น 5 ครั้ง แต่ตัวนี้ต้องเป็นอะไรคะ เป็น 6 โอเคไหมคะ ผิดพลาดนิดหน่อย ผิดพลาดนิดหน่อยนะคะ 23 หาร 46 ได้ 2 ครั้ง 23 หาร 115 ได้ 5 ครั้ง 23 หาร 138 ต้องได้ 6 ครั้ง ไม่มีตัวไหนมาหารได้แล้วถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นจบ นะคะ หรม.ของ 46 115 138 คือ เท่าไหร่คะ ก็คือ 23 ค่ะ ก็คือ 23 ถูกไหมคะ ดังนั้นโจทย์ต้องการให้เราหาจำนวนนับที่เอาไปหารนะคะ ที่เอาไปหาร 48 หาร 120 หาร 144 แล้วเหลือเศษ 2 เศษ 5 เศษ 6 ตามลำดับนั่นคือเลข 23 ค่ะ ถ้าลองเอา 23 ไปหาร 48 มันได้ 2 ครั้ง เหลือเศษคือ 2 เอา 23 ไปหาร 120 ได้ 5 ครั้ง เหลือเศษคือ 5 ไหมคะ แล้วก็เอาไปหาร 138 ก็จะได้23 ไปหาร 144 ก็จะได้ 6 ครั้งนะคะ แล้วก็จะเหลือเศษคือ 6 โอเคไหมคะ มาดูต่อนะคะ ให้เราหาจำนวนนับที่มากที่สุดที่นำไปหาร 25 49 71 แล้วเหลือเศษคือ 5 9 11 ตามลำดับ แปลว่าอะไรคะ แปลว่าเราจะต้องเอา 25 ไปลบกับใคร ลบกับ 5 เหลือ 20 เอา 49 ลบกับ 9 เหลือ 40 แล้วก็เอา 71 ลบ 11 เหลือ 60 แล้วนำ 20 40 60 ไปหาหรม.ค่ะ เอา 20 40 60 ไปหาหรม.ในที่นี้ครูใช้อะไรได้เลย ครูมองออกว่า เฮ้ย เลข 20 40 60 มันใช้ 20 หารได้เลย ถูกไหมคะ 20 ไปหาร 20 ได้ 1 ได้หาร 40 ได้ 2 หาร 60 ได้ 3 ไม่มีอะไรหารได้แล้วจบ ดังนั้นหรม.ของ 20 40 60 คือเท่าไหร่คะ คือ 20 นะคะ คือ 20 ดังนั้นย้อนคำถามโจทย์ต้องการว่าให้เราหาจำนวนนับที่มากที่สุดที่หาร 25 หาร 49 หาร 71 แล้วเหลือเศษคือ 5 9 11 ตามลำดับคือเลขอะไรคะ คือเลข 20 ค่ะ นะคะ คือเลข 20 ความรู้ในเรื่องของหรม.เราสามารถเอาไปใช้ในเรื่องของการ เรียนเรื่องเศษส่วนได้นะคะ เชื่อมโยงกัน ความรู้เรื่องหรม.สามารถไปใช้ในเรื่องของเศษส่วนได้ โดยนะคะ เราใช้ความรู้เรื่องหรม.ในการทำเศษส่วนค่ะ ให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ย้อนกลับไปเรื่องของเศษส่วนอย่างต่ำก่อน เศษส่วนอย่างต่ำคือเศษส่วนที่ไม่มีจำนวนนับใดมาหารได้ลงตัว ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ความรู้อันเนี้ย ความรู้เรื่องหรม.เนี้ยมาช่วย นะคะ มาช่วย ทีนี้มาดูกัน นะคะ ทำอย่างไรนะคะ ก็คือการนำจำนวนนับที่มากที่สุดเนี่ยไปหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ เราก็เลยเอาตัวเศษและตัวส่วนนั่นแหละ เอาตัวที่เป็นตัวเศษจำนวนนับที่เป็นตัวเศษจำนวนนับที่เป็นตัวส่วนไป หาหรม.และหรม.จะอยู่ตรงไหน หรม.จะอยู่ตรงที่เป็นผลหารค่ะ นะคะ ตัวที่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำอะค่ะ ตัวที่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำมันคือผลหารนะคะทีนี้มาดูกัน นะคะ โจทย์บอกว่าให้เราทำเศษ 32 ส่วน 60 เนี้ยให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ วิธีการทำนะคะ เรานำ 32 กับ 60 อะค่ะ 32 เป็นตัวเศษ 60 เป็นตัวส่วน ไปหาหรม.นะคะ ไปหาหรม.เราก็ตั้งเลย ในที่นี้ครูใช้ 4 มาหารนะคะ 4 หาร 32 ได้ 8 หาร 60 ได้ 15 มีอะไรมาหาร 8 กับ 15 ได้อีกไหมคะ ไม่มีแล้ว หยุด ดังนั้นนะคะ ครูบอกแล้วว่าตัวที่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำคือตัวที่เป็น ผลหารเนี่ยค่ะ นักเรียนก็สามารถบอกได้เลยว่า เศษ 32 ส่วน 60 เมื่อทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วคำตอบคือเศษ 8 ส่วน 15 8 มาจาก 32 ก็คืออยู่ที่เป็นตัวเศษ 15 เป็นตัวของตัวส่วนก็ใส่เหมือนเดิม ได้ไหมคะ ง่ายขึ้นไหมคะ มาดูใหม่ ทำ 75 เศษ 75 ส่วน 150 ให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เราต้องนำอะไรคะ นำ 75 กับ 150 ไปหาหรม.ค่ะ ในที่นี้ เราจะใช้ 5 หารไปเรื่อยๆก็ได้ใช่ไหมคะ 5 หารไปเรื่อยๆก็ได้ แต่ครูใช้เลข 75 เลยนะคะ เพราะ มองออกว่า 75 หาร 75 ได้ 75 หาร 150 ได้นะคะ ได้เท่าไหร่ ได้เสร็จได้ 1 กับได้ 2 ผลหารเป็น 1 กับ 2 ไม่มีอะไรหารได้แล้วหยุดนะคะ หรม.ในที่นี้คือ 75 ถูกไหมคะ หรมได้ 75 แต่เราไม่ต้องการหาหรมค่ะ เราต้องการทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ดูตรงไหนคะ ดูผลหารค่ะ ดังนั้นเศษ 75 ส่วน 150 เมื่อทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว คำตอบคือเศษ1ส่วน2ค่ะ ได้ไหมคะ ทบทวนนะคะ วันนี้ครูสอนไป2หัวข้อ หัวข้อแรกก็คือการหารจำนวนนับที่มากที่สุด เมื่อนำไปหารจำนวนนับนั้นแล้วเหลือเศษ วิธีการก็คือนำจำนวนนับไปลบกับใครคะ ไปลบกับเศษนะคะ นำจำนวนนับไปลบกับเศษ แล้วนำผลลบไปหาหรมค่ะ เราก็จะได้จำนวนนับที่มากที่สุดเมื่อเอาไปหารแล้วเหลือเศษนะคะ กับอีกหนึ่งเรื่องก็คือการทำเศษส่วนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ วิธีการทำก็คืออะไรคะ ก็คือการเอาตัวเศษกับตัวส่วนไปหาหรม ตัวที่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็คือผลหารที่เราได้นะคะ ผลหารจะเป็นเศษส่วนที่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ได้ไหมคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ให้นักเรียนหมั่นฝึกบ่อยๆนะคะ ครูแนะนำการหาหรมแบบหารสั้น จะช่วยให้นักเรียนแก้ปัญหาในเรื่องนี้ได้อย่างรวดเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่คล่อง หารไม่คล่องต้องฝึกบ่อยๆนะคะ วันนี้นะคะครูฝากไว้ในเรื่องของการใช้ความรู้เรื่องหรมมา แก้ปัญหานะคะ แก้ปัญหาและเชื่อมโยงกับความรู้เดิมที่เราเคยสงสัยว่ามันหายังไงนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า ครูจะนำความรู้ดีๆมาฝากนักเรียนอีก วันนี้สวัสดีค่ะ